Morning sir วัน วันอะไรวะ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนาอืม วันนี้ก็เป็นวันหยุดชิวๆของลุงเอ็กซ์นะครับ ก็เลย ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้ว ก็เลยเนี่ย ชวนมากินกาแฟ ช่วงเช้าก่อนที่ทุกคนจะออกไปทำงานกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตีสี่ โมง จริงๆไม่ใช่หรอก อืม หกโมงละ อืม เดี๋ยวชวนมากินกาแฟแล้วก็ของเช้าของลุงเอ็กซ์เนาะ อืม ก็ก่อนที่ทุกคนจะออกไปทำงานก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ทุกคนครับ อันนี้เป็นแก้วใหม่นะ เชียร์ประเทศอังกฤษ แต่เขาไม่ใช่ผู้ดีอังกฤษนะ อืม มันก็เป็นผู้ดีบ้านนอกกันแหละ อืม เอาละ เดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ อืม อย่าลืมล่ะ อืม วันที่ ยี่สิบสาม แล้ว เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้วเนาะ อืม รอเอาหน่อยแล้วกัน อืม เอาละ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเอ็กจะกินข้าวแล้ว แน่ มีช้อนส้อมซะด้วย เอามาทำไมเนี่ย ทนเอาหน่อย เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้ว เอานะ น้ำตาจะไหล
ขำๆจากลุงเอ็กซ์นะครับ